ความสวยของเขานะครับใครมาก่อนก็เลือกก่อนนะครับลำต้นใหญ่ๆนะครับรากแน่นๆนะครับผม
พันธุ์อะไรคะพี่นัท
หมอนทองครับผมไม้พวกนี้นะครับเวลาไปปลูกนะครับช่วงนี้ร้อนจัดนะครับต้องรดน้ำทุกวันนะครับเว้นไม่ได้แม้แต่วันเดียวนะครับหรือไม่ควรเว้นน้ำนะครับไม่ได้หมายความว่าเว้นวันหนึ่งมันจะตายนะมันไม่ตายครับแต่ว่าถ้ามันขาดน้ำมันอาจจะมีอาการเฉาอาการ โรยลานิดนึงครับสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ อันนี้เราก็มีไม้ใหญ่นะครับอายุสองปีนะครับก็ไม่ใหญ่มากนะครับผมอันนี้ก็มีทั้งเสริมรากและไม่เสริมรากนะครับอันนี้ก็เอามาลดราคานะครับผม ไซส์นี้นะครับมีอยู่ประมาณสัก สามสี่สิบ ต้นนะครับจากที่เคยขาย พันห้าร้อย พันหกร้อย นะครับ ใครเห็นคลิปนี้นะครับอันนี้ผมคิดแค่พันเดียวนะครับต้นละพันนะครับมาเลือกเอาได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะผูกเชือกหูเข่งนะครับไว้ให้เป็นสีแดงนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ผูกตรงนี้นะครับ เป็นเชือกสีแดงนะครับกลุ่มนี้อ่ะผูกไว้ที่ลำต้นแล้วกันนะครับ ลำต้นเชือกแดงนะครับอันนี้ทั้งกลุ่มเลยนะครับเลือกได้ทั้งกลุ่มนะครับ ไม่ได้ได้เฉพาะต้นที่ผูกสีแดงนะครับแต่ว่าบริเวณนี้นะครับจะอยู่ด้านหน้านะครับ มีประมาณ สามสิบมีประมาณสี่สิบต้นนะครับคิดพันเดียวครับไซส์นี้เอามาแบ่งกันที่พันเดียวนะครับอ่านี่ความสวยของเขานะครับใครมาก่อนก็เลือกก่อนนะครับลำต้นใหญ่ๆนะครับรากแน่นๆนะครับผม
พันธุ์อะไรคะพี่นัท
หมอนทองครับผม แบบนี้ปลูกประมาณสองปีครึ่งสามปี แต่ว่าต้นจะเล็กหน่อยนะครับแต่สามารถออกดอกได้นะครับ ครับผม อ่าอันนี้พันเดียวครับอันนี้ผมจะผูกเชือกแดงไว้ให้นะครับ กองที่ผูกเชือกแดงนะครับเป็นเข่งเบอร์ห้านะครับดูนะครับ เป็นเข่งเบอร์ห้านะครับเชือกสีแดง อ่ะพวกนี้พันเดียวครับพันเดียว แต่ว่าไม้พวกนี้นะครับเวลาไปปลูกนะครับช่วงนี้ร้อนจัดนะครับต้องรดน้ำทุกวันนะครับเว้นไม่ได้แม้แต่วันเดียวนะครับหรือไม่ควรเว้นน้ำนะครับไม่ได้หมายความว่าเว้นวันหนึ่งมันจะตายนะมันไม่ตายครับแต่ว่าถ้ามันขาดน้ำมันอาจจะมีอาการเฉาอาการ โรยลานิดนึง ก็ไม่อยากให้เว้นนะครับถ้าปลูกไม้แบบนี้นะครับเนื่องจากว่าต้นโตแต่เข่งเล็กนะครับรากเต็มนะครับก็จะต้องรดน้ำทุกวันนะครับหลังจากปลูกไปแล้วนะครับยี่สิบวันนะครับตัวนี้ใส่อะมิโนฮิวมิกฟูวิกได้เลยแล้วก็ใส่ หกสามสามตามได้เลยนะครับสักหนึ่งกำมือนะครับผม แล้วก็พิเศษนะครับถ้าใครซื้อชุดนี้นะครับยี่สิบต้นนะครับแถมอะมิโนฮิวมิกให้สองกระสอบครับถ้าใครซื้อสิบต้นแถมให้หนึ่งกระสอบนะครับผมเอาไปใส่เอานะครับแล้วก็เผื่อผมจำไม่ได้ว่าแถมอะมิโนนะครับ ท่านซื้อไซส์นี้ท่านทวงได้นะครับเดี๋ยวผมแถมให้นะครับผมศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ เก้า หก เก้า หก สอง หก เก้า แปด หก ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่งนะครับ
พี่ณัฐคะไซส์นี้ส่งต่างจังหวัดไหมคะ
ครับ ส่งรถขนส่งเหมาอย่างเดียวนะครับไปรษณีย์ไม่รับนะครับสูงสองเมตรกว่านะครับท่านดูนะครับสูงสองเมตรกว่าเลย ครับรถกระบะคันหนึ่งใส่ได้ประมาณทักสี่สิบต้นนะครับพอดีพอดีนะครับไม่ช้ำ อาจจะมีแค่ทับกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ไม่เกินไปสามารถใส่ได้นะครับแต่อยากให้ท่านมาดูของก่อนนะครับเพราะว่า ต้นไม้เรามีเยอะนะครับเผื่อท่านมาดูแบบนี้อาจจะไม่ถูกใจอยากได้ไซส์ สองพัน สามพัน สี่พัน ก็ได้นะครับ ถามว่าไซส์แบบนี้กับไซส์ สามสี่พัน ต่างกันยังไงต่างกันตรงที่ ระบบรากของต้นที่เป็นเข่งใหญ่ระบบรากจะ ยังเจริญเติบโต ได้เยอะกว่าเพราะว่ามีพื้นดินจำนวนมากแต่ตัวนี้รากตอนนี้เริ่มเริ่มเต็มแล้วนะครับจะต้องลงปลูกแล้วไม่สามารถเลี้ยงต่อไปได้แต่ว่าไม้ สามพันห้าร้อย สี่พัน อยู่กับเราเราสามารถเลี้ยงให้โตขึ้นได้อีกประมาณหกเดือนครับผมร้านของเรานะครับอยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ